I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough
คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกร วัดขนอนหนังใหญ่ ตื่นใจถ้ำงาม ตลาดน้ำดำเนิน เพลินค้างคาวร้อยร้าน ย่านที่ตกปลาดี สวัสดีค่ะ CTT20 น้องทราย รัตนาภรณ์ เปรมแจ่มค่ะ ปัจจุบันอายุ 23 ปีค่ะ จบการศึกษาจากโรงเรียนช่างฝีมือทหาร ปัจจุบันนะคะ น้องทรายก็รับราชการทหารอยู่ค่ะ ค่ะ น้องทรายก็ได้เห็นว่าเวที Miss Country Thailand นะคะ เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้สำหรับสตรีและสตรีข้ามเพศ ซึ่งปกติแล้วนะคะ น้องทรายก็ทำงานอย่างเดียวเลย แล้วก็ได้เห็นว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเวทีที่ทำให้ได้แสดงถึงความเท่าเทียมของทั้งเพศหญิง แล้วก็สตรีข้ามเพศค่ะ เป็นเวทีที่เปิดโอกาสที่ดีมากๆค่ะ ฝากให้พ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรีนะคะ ช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้น้องทรายด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ